สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันอังคาร และนี่คือดวงประจำเดือน กันยายนปีพ.ศ. 2566 ค่ะ เรามาเริ่มที่ดวงการงานก่อนนะคะ เพราะอาจารย์ก็มีปัญญาคิดคอนเทนต์ได้แค่นี้เองเนาะ หวังว่าคงจะไม่เบื่อกันนะคะ ดวงการงานในเดือนนี้ แน่นอนที่สุดคือมันเป็นจังหวะที่คุณกำลังเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอย่างยิ่งยวด ตัวคุณขยันขันแข็งทำงานรวดเร็วฉับไวนะคะ แคล่วคล่องไปซะทุกอย่างนะ พูดจาดีแต่งตัวดีนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็รักนะคะ ให้การสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่เดือนนี้มีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นเงินเดือนเลื่อนขั้นการทำงานนะคะ เดือนนี้นะ มีสิทธิ์ค่อนข้างสูงเลยค่ะ พอไพ่ขึ้นมาแบบนี้ก็แม่ดีเลิศประเสริฐศรีซะขนาดนี้เลยเชียวนะคะ ดวงหนุนนำก็ว่าใช่ ทำเองสร้างเองวางแผนเองก็ใช่ ผู้ใหญ่สนับสนุนก็ใช่ มาดีมากค่ะเดือนนี้ในเรื่องของงานนะดีมาก ใช้ที่คุณเป็นอยู่ทุกวันนี้ความน่ารักความนอบน้อมถ่อมตนความเป็นคนที่มีมิตรไมตรีดีนะคะทำงานเก่งนะคะตรงนี้ค่ะจะทำให้คุณขึ้นไปเร็วมากๆเลยค่ะ แต่เดือนนี้ยินดีด้วย แต่ถ้าใครสมัครงานรองานอยู่ได้เลย ได้เลยนะคะ <laughs> เดือนนี้ได้แล้วนะ ถ้าได้ไปไกลก็อย่าลืมแพ็คกระเป๋านะคะ เตรียมเสื้อผ้าอะไรค่าเดินทางอะไรมันเรียบร้อยนะคะสรุปเรื่องงานเดือนนี้ผ่านนะคะ ผ่านเยอะเดือนนี้เป็นเดือนของคนเกิดวันอังคารจริงๆเลยค่ะ สุดยอดนะ ต่อไปเรื่องการเงินกันบ้าง อันนี้ก็สุดยอดเช่นกัน เดือนนี้รับทรัพย์จัดหนักมหาโชคมหาเฮงอะไรก็ไม่รู้มาหนักมาก เดือนนี้คุณเป็นเศรษฐีย่อมๆนะคะ คุณรู้ว่าคุณได้คุณก็ขยันทำเล่นหุ้นหรือเปล่าเนี่ย เล่นหุ้นหรือเปล่า บิตคอยน์นะคะ ตลาดทองคำน่ะ เดือนนี้คุณได้เยอะมาก หรือการทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือขายที่ดินได้แล้ว หรือให้เช่าร้านได้แล้ว เป็นต้นนะไพ่เงินขึ้นมาพลึบพลึบพลึบเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องของเงินทองคนมันจะรวยเอาง่ายๆช่วยไม่ได้ เบรกไม่อยู่เดือนนี้ เอาอย่างนี้แล้วกันนะ เยอะค่ะ แต่อย่าลืมเก็บนะคะ คุณต้องแบ่งเก็บให้ได้อย่าใช้หมด เก็บตรงนี้รู้สึกจะเป็น4ส่วน เก็บ4ส่วนคุณจะเก็บไว้ที่เดียวกันก็ได้หรือว่า แยกเก็บก็ได้แล้วแต่คุณก็แล้วกัน เดือนนี้ได้เยอะเกินไปต้องเก็บให้ได้นะคะ ที่ใช้ก็ใช้นะที่มันใช้ก็เอามาใช้ที่เก็บก็เอาไปเก็บน่าจะเยอะอยู่นะที่เอาไปเก็บเนี่ยไม่ใช่น้อยนะนี้เงินก้อนโตเลยนะคะ เป็นหลักล้านนะ <laughs> สรุปเรื่องงานเรื่องเงินผ่านนะคะคนจะรวยเบรกไม่อยู่จริงๆค่ะเดือนนี้ รุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลจริงๆเดือนนี้ แหมอิจฉาจังเลยค่ะต่อไปเรื่องสุขภาพเดือนนี้คุณไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะเดือนนี้ สามารถลุยกับทุกเรื่องได้เป็นปกติสุขเลยค่ะนะคะ ต่อไปเรื่องความรัก สำหรับคนโสดนะคนโสดคือการเริ่มต้นการมีความรัก แน่ ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะ อันดับแรกเราไปปิ๊งนะเราไปปิ๊งเธอเลยคะคนนั้นก่อน เราก็ต้องเริ่มจากการเป็นเพื่อนให้ได้ก่อน นะคะ ต้องสม่ำเสมอ ทักแชทเอ่ยสติ๊กเกอร์ไลน์เอ่ยไปส่งเอ่ยไปนั่งกินข้าวด้วยกันเอ่ย นะคะค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเริ่มจากการเป็นเพื่อนให้ได้ก่อน เนาะเพราะเราไปปิ๊งเขาไงก็ต้องลุยจีบนะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ ถ้าหากความรักความมัน ลักษณะของชีวิตคู่มันไม่ก้าวหน้ามันก็ต้องคุยกันค่ะคือต้องคุยกันว่าเรา ต้องเริ่มอะไรสักอย่างหนึ่งละที่มันมีลักษณะของการที่จะเจริญก้าวหน้าจากเดิม ยกตัวอย่างเช่นวางแผนซื้อบ้านวางแผนซื้อรถวางแผนทำธุรกิจร่วมกัน ในชีวิตคู่ นะคะอาจจะเป็นแนวความคิดไปก่อนนะคะซึ่งอาจจะไม่เป็นอย่างที่วางแผนเอาไว้ นะคะแต่มีการพูดคุยกันเนี่ย มันจะให้ทำอีกฝ่ายนั้นมั่นใจมากขึ้น ว่าเรานั้นจริงจังและจริงใจมาก วางแผนในเพื่ออนาคตแล้วนะอะไรอย่างนี้ <laughs> นะคะ คนมีคู่ก็จะประมาณหนึ่งนะ เรื่องเยอะปัญหาเยอะเป็นธรรมดาของคนมีคู่นะคะนะ บทสรุปในหน้าไพ่นี้เป็นหน้าไพ่ของคนที่ร่ำรวยเงินทองลาภยศสรรเสริญค่ะ เต็มเปี่ยมล้นไปด้วย ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ทั้งหน้าที่การงานทั้งเงินทองค่ะ เบรกไม่อยู่จริงๆเดือนนี้ขึ้นจริงๆได้เยอะจริงๆนะสวนกระแสครึ่งปีหลัง เพราะครึ่งปีหลังมันจะแย่ๆหน่อยนะคะดวงเมืองดวงอะไรดวงโลกอะไรอย่างเงี้ยนะแย่มากเลยแต่คนเกิดวันอังคารเดือนนี้มาแรงแซงโค้งแซงขาดด้วยค่ะนะแต่ เน้นระยะอีกครั้งหนึ่งนะคะเก็บนะคะอย่าลืมเก็บนะคะเดือนนี้คุณมาดีมากเลยค่ะ สุดยอดค่ะเดือนนี้สุดยอดคุณอาจจะไม่นึกไม่ฝันเลยว่าคุณจะดีได้ถึงขนาดนี้ นะอย่าลืมนะคะเงินทองเนี่ยเราต้องเก็บเอาไว้ต่อทุนต่อชีวิตในวันหน้าด้วยนะคะ เพราะว่าวันข้างหน้าอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้ ต้องเตรียมการเอาไว้ก่อน เตรียมตัวเองให้พร้อม นะคะอ๋ออย่าลืมสมาถะด้วยนะคะต้องสมาถะนะ อ่ะ หมดแล้วค่ะหมดแล้วตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ